สวัสดีค่ะ พบกับคณิตศาสตร์ครูกวางเรนเดียร์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เช่นเคยนะคะ บทเรียนในวันนี้นะคะ ที่จะมาสอนน้องแพลวก็คือ รูปเรขาคณิตแบบสองมิติและสามมิติค่ะ น้องแพลวไหนบอกครูมาสิคะว่า รูปเรขาคณิตแบบสองมิติกับสามมิติต่างกันยังไงอะยกตัวอย่างเอาเอาอุปกรณ์ที่มีอยู่นะตรงนี้ เลยไหนลองหยิบอ่าอุปกรณ์ที่มันของเล่นที่มันเป็นแบบสองมิติหยิบออกมาดูสิ สองมิติสองมิติ โอเค โชว์ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆหน่อยว่ามันคืออะไร ไม่ให้ดูตรงข้างหน้าสิลูกข้างหน้าข้างหน้า เอ้ยไม่ใช่ อย่าโยนไม่เอาลูกอ่ะเอาแบบชี้ให้เขาเห็นว่า แบบนี้นะคะ มันคือรูปอะไร คือรูปรูปอะไรเนี่ย ดาวใช่ปะเออ มันเป็นสองมิติยังไง เพราะว่ามันไม่มีความหนา เนาะความนูน อ่ะไหน ลองหยิบอันที่มันมีความหนาความนูนที่เป็นสามมิติออกมาสิคะ ยกตัวอย่างอ่ะให้เพื่อนๆเห็นหน่อย เอออุปกรณ์พร้อมนะวันนี้ โอเค อ่ะโชว์แล้วโชว์โชว์ โอ้อ่าโชว์ใกล้ๆโชว์ใกล้ๆมองไม่เห็น โอเค ใกล้เกินละยิ่งหนักเลยคราวนี้ อ่ะโอเค เอ้ย ปิดไปเลยนะคะ นะ เพราะฉะนั้นอ่ะ แล้วเราลองโชว์ซิว่า เอ่อ ที่เราวาดวาดมาเมื่อกี้เราวาดอะไรมาบ้างโชว์เพื่อนๆหน่อย โชว์ฝีไม้ลายมือในการวาด โอเค ระวังนะลูกนะ โอเค อันนี้อะไร นะ อันนี้อะไร อ๋อ สุดยอด ไหนบอกเพื่อนๆซิว่าหนูวาดอะไร
กระต่าย
กระต่าย กระต่ายอะไรคะเนี่ย
กระต่าย
กระต่ายที่มันประกอบไปด้วยรูป คือโจทย์ของครูที่ให้น้องเขาวาดเนี่ย จะให้น้องเขาวาดรูปเรขาคณิตแบบสามมิติและสองมิติอะไรก็ได้จินตนาการออกมานะอธิบายเพื่อนๆฟังซิว่าในเนี้ยเป็นกระต่ายที่ประกอบไปด้วยรูปเรขาคณิตแบบสองมิติและสามมิติแบบอะไรบ้าง
ก็คือโจทย์ก็คือมีวงกลมสามเหลี่ยมวงรี
อือฮึ
แค่นี้
ค่ะแล้ว
แล้วให้วาดกระต่ายแค่นี้
แล้วในกระต่ายนี่มี วงอะไรบ้างอันไหนอธิบายมา วงอะไรบ้าง ไหนกระต่ายมีวงอะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวลูกใจเย็นนะ อ่ะอธิบายเพื่อนๆเรา ใจเย็นลูกไม่เอาลูกบอกเพื่อนๆดีๆกระต่ายมีวงอะไรบ้าง วงกลม
วงกลมวงรีแล้วก็สามเหลี่ยม
โอเคเห็นไหมอันเนี้ยคือโจทย์ที่ให้น้องเขาวาดแต่แค่ช่วงเวลาแค่แป๊บเดียวเขาวาดออกมาได้แบบนี้แล้วค่ะเพื่อนๆครูยังอึ้งอยู่เลยนะคะอ่ะไหนอีกมีอีกไหม โชว์อีกไหมอวดอวดเพื่อนๆอีกไหมมีอะไรอวดอีกไหม
ไม่โชว์
แล้วก็บนกระดานอ่ะให้เพื่อนดูบนกระดานคืออะไร บนกระดาน เนี่ยวาดอะไรออกมาบ้างประกอบไปด้วยทรงอะไรบ้างมันคือตัวอะไรบอกบอกเพื่อนก่อน
รูปจบ ใช่ไหม
ลูก ลูกอะไรนะ
ลูกเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบใช่ไหมคะ ลูกเจี๊ยบที่ประกอบไปด้วยทรงอะไรบ้างเนี่ย ทรงกลม ทรงอะไรอีก มีอะไรอีกไหมที่ที่อธิบายมา
วงรี วงรีสามเหลี่ยมี
วงร สามเหลี่ยม อือหือ ไหนอะ สรุปสุดท้ายละ
สี่เหลี่ยมด้วย
สี่เหลี่ยมด้วย สรุปสุดท้ายแล้วบอกความแตกต่างของรูปเรขาคณิตสองมิติกับสามมิติให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่ามันต่างกันยังไง ต่างกันยังไงคะ นี่อะไร อืม อันนี้คือคำตอบ อ่ะ หนูวาดออกมาแล้วหนูก็ต้องอธิบายให้เขาฟังหน่อยว่ายังไง
ให้ลองไปถ่ายทายเอาเองค่ะ
ให้ภาพเล่าเรื่อง เขาบอกว่า น้องบอกให้ภาพเล่าเรื่องให้ไปถ่ายเอาเองนะ อ่ะ วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันเนาะ มีอะไรจะพูดกับเพื่อนๆไหม
ไม่มี
อ่ะ โอเค หลังจากที่หนูเรียนกับครูมาสักระยะหนึ่งนะ เออ เป็นยังไงบ้างลูก มาใกล้ๆเร็ว ใกล้ๆ คนอื่นเขาไม่เห็น เหยียบมา เหยียบมาให้คนอื่นเขาเห็นหน้าตาหน่อย เป็นยังไงบ้างคะ เรา เราทิ้งระยะห่างกันนะ เพราะว่า เออ ครูอยากจะแบบ เออ
ครู
อ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะเร็ว
มันถาม
เร็วค่ะ เรียน หลังจากที่เรียนกับครูมาสักระยะหนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึก รู้สึกมา ได้ ได้ ได้ความ ได้ความรู้ไปด้วย บวกกับความบันเทิง อะไรมากกว่าความรู้หรือความบันเทิง
ความ
ตอบดีๆนะ <laughs> ความรู้หรือความบันเทิง
ไม่รู้
ไม่มี ไม่มีเลยทั้งความรู้และความบันเทิง ก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ <laughs> โอเค ตอบดีๆสิคะ อย่างงี้ใครเขาอยากจะมาเรียนกับครูใช่ไหม เออ ความรู้และความบันเทิงพอๆกันนะ เออ ผสมผสานกันนะ โอเคค่ะ ก็ไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คลิปสั้นๆ น่ารักน่ารักเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆแล้ว มาใกล้ๆใกล้ๆให้เพื่อนๆเห็นหน้าหน่อย สวัสดีค่ะ โอเค บ๊ายบาย